อืมสวัสดีฮะทุกท่านสวัสดี ตอนนี้มาดูบรรยากาศการแข่งขัน
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
มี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 ตัวสำรองอยู่บ่ ฮะ ลงเลยบ่นี่นี่ไปเลยลงไปเลยลูก ดีครับเร็ว เป่ายิงชุบอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งไหน เออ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  เอา ไผ่แพ้อยู่ฝั่งไหน เอาออกบูไผ่ออกบู สายฝั่งไหน อ้วนไป ฝากฝากลูกน้องเลยเด้อ <laughs> อี โอ้โหอุ้ย เอ้ย จะเอาและแล้วหู้อยู่บ่ไผทีมไผเนี่ย ฮะไผทีมไหนเนี่ย โอ้เอาเราจะมาดูสนาม วัดบ้านโนนนะฮะ สนามโอทับฝุ่น นี่นี่การแข่งขันกีฬา <laughs> วันแรกวันแรกที่พามานะดูดูให้เขาคุ้นชินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยเล่นกัน เอ้ย เออ เออ เออเออ เอาเอา เอา เอ้ย เอา เอาเอาแม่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  อนาคตทีมชาติต้องมาอนาคตมาเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย นี่ เป็นไงฮะ สมัยเด็กๆผมก็เล่นอยู่นี่นะสนามบอลนี่แต่ก่อนโอ้เตะกันทุกวัน เมื่อยปะ ยืนเฝ้ากอนี่นะเมื่อยนะ <laughs> เนี่ยเป็นลานวัดนะครับเป็นลานวัด สนามวัด เฮ้ย นี่เนี่ยดูการ นี่โน่นโน่นไปโน่นแล้วโอ้โห นกตายเป็นหั่ง <laughs> อ่าลูกยิงนกตกนะครับ ลูกยิงลูกนี้ อ่าสอยเครื่องบินไปสองลำ มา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  เบิ่งความม่วนความสนุกของนักกีฬา เยาวชนบ้านเฮา อืม เออเดี๋ยวดูเจ้าอ้วนยังยืน <laughs> เออโอ้ โอ้ย ยิงเลยวะนี่ ได้บอลยัง <laughs> สนามวัดฟอร์ด สนามโอทับฝุ่น นี่เนี่ยเออเอออ๋อ โอ้โกยหิวเข่า นะโกโกฟุตบอลหิวเข่า
โอ้จุกแกละ
นี่ครับ นะมาให้เขาเล่นกันนะสนุกสนาน เบิ่งบรรยากาศ
โอ้จุกกันเลย
เออ อุ้ยอุ้ย เอาเอา เออ เออ เออมันนะนะสนุกสนานนะนี่ เอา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  เอาแม่เอาแม่เอาเอาแม่เอาเอามาแล้วมาแล้ว มามา เออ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  เอ้ยโอ้โกคือใหญ่แต่โก โอ้โกตัวใหญ่แท้
โอ้
โอ้
ยไอ้เหี้ยโอ้ เมื่อย
เตะโหดขนาด
เลิกงานเลย
เลิกเลย
โอ้เมื่อย
อ่าเอาไอ้อ้วน สองอ้วนมาออกกำลังกายนำกัน <laughs> เตะเตะคู่มือบ่
มือ
เตะจากโมงมืออื่นสิให้เขาเจ้ามาก่อน
โอ้ฟังกะสี่โมงห้าสิบกว่า
สี่โมงห้าโมงเนาะพอดีเขาเลิกงานเนาะ เดี๋ยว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 ให้มาเล่นอยู่นี่แหละทุกวัน เฮ้ย ฮะฮะฮะ นี่เอา คือตอนนี้ <laughs> กูกัปตันคือยังไม่สนิทนะมันก็ประมาณนั้นแหละวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวได้เล่นนะมาทุกวันเดี๋ยวได้เล่นกัน อึ๊บ เอ้ยโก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  เท่าไรแหละสกอร์นี่
เกมแล้ว
เกมล่ะ
เออเขาชนะ
เอาเล่นยังกันนี่
บอล
เล่นวิดวิดพื้นบ่
บอปกติเลย
อ๋อเกมเท่าไหร่
ที่สาม
เกมสามชนะแหละสามสามเท่าไหร่
สามสามหนึ่ง
โอ้สามหนึ่งสุดยอดสุดยอดว่ะ เอาเอาจากเกม
เตตาเตตาอยู่บนนี่
เออ ผู้ผู้ใดแพ้วิดพื้นแม่มันจังมวน
บิดบอลลงนี่
<laughs> เออ
ประตูกล้ายิงนะรอดขึ้นรอด
<laughs> โอ้ยตัดในบอลเลยเฮ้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 ยดิจิตอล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 เอ้ย <laughs> สนามวัดของเรานะฮะ ขนาดโกนี่แลนเก็บแต่บอลนี่ก็เมื่อยเนาะ
ไม่กันใจชุบตายเลย ชุบได้เลย
เอาเอาดีนะที่ยังออกกำลังกาย อืม เอ้ยเอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่เออ
เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยพ่อได้ดูนี่
ฮะ นี่ นี่นี่เอ้ยล็อกดิจิตอลล็อกแบบดิจิตอลไปแล้วไปแล้วเฮ้ยต้นไม้ซอยบ่ได้ออกอึบต้นไม้ซอย เออแบบนี้แม่เอ้ยทีมเวิร์กแม่เอ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยล้มล้ม ขาอ่อนขาอ่อน เอาลุยลุยยิงอุ้ย มัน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 เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมันแล้ว เข้าแล้วป่ะ เข้าแล้วเมื่อกี้นี่นะ
บุกเอาบุกเอา
บอกเข้าป่ะ อ๋อ
ว่าเฮ้ยแต่ขาสองรอบโอ้ เบิ่งมือเบิ่งมือประตูโกดำไปเลยนี่
<laughs> นี่ครับนี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูสักหน่อยก่อนก่อน ก่อน ดูจากอีกผลงานก่อน เฮ้ย เอ้ยโอ้ เข้าแล้วป่ะนะ นานหนึ่งศูนย์แล้ว โอ้โหโกเขากระโดดบกขึ้น <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม เออ โอ้เคลียร์ยิงเลยตัวนี้ โอ้ย เข้าอยู่บ่ ฮะ บ่เข้าใช่สาวโกอยู่ไหนจักรยานนั่นบ่ โอ้จักรยาน จักรยานเป็น สาวโกจักรยานเนี่ยสาวโกเนาะ <laughs> เออบ่มีสาวโกเนาะ เดี๋ยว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  น่าน่า มีเอาเล่นโกหนูอยู่บ่เล่นโกหนูอยู่บ่ อยู่เฮือนเขามีโกหนูเด้ คันเล่นเสียมาให้เอ้ย โอ้ย ยังยังโอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ดูครับ เอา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 ฟุตบอลไปไหนแล้วนะเอาเอาไพ่กาไปเอามาดิ ดูดูฟุตบอล สนามฟุตบอลก็ นี่ เป็นไง เอาเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลเท่านี้นะครับบายบายเด้อเด็กน้อยเด้อ ขอบใจหลายๆที่ให้ให้ถ่ายคลิปขอบคุณครับบายบายทุกคนบายบายเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาจากบาทก็ไม่เอาจากบาทไม่เอาเอาอีกไหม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  เอาอีกไหม เอาเอา โอ้โหออกโอเคครับผมคลิปนี้สุดยอดมัน สนุกม่วนครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ โอ้ สองศูนย์ โบตันบาย